สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาทัศนศิลป์เราจะมาเรียนเรื่องการวาดภาพทิวทัศน์ สอนโดยครู Chayapha Chutidaralak หรือเรียกว่าครูปิ่นก็ได้นะคะ ก่อนเริ่มเรียนเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน หนึ่ง อธิบายคุณค่าและความสำคัญของการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติ สอง วิเคราะห์หลักการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติของศิลปิน สาม ชื่นชมผลงานการวาดเส้นจากธรรมชาติของศิลปิน ก่อนที่คุณครูจะสอนการวาดภาพทิวทัศน์นั้น เราก็ต้องมาดูความหมายของการวาดเส้นกันก่อน ความหมายของการวาดเส้นนะคะ การวาดเส้นหรือภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า drawing เป็นวิธีการสร้างภาพโดยวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว เพื่อที่จะสื่อความหมายทางการเห็นขั้นเริ่มแรกของมนุษย์ ด้วยปัจจัยพื้นฐานคือร่องรอยต่างๆ และเครื่องมือง่ายๆที่อยู่ใกล้ตัว เช่น ถ่าน เศษไม้ หรือแม้แต่นิ้วมือของตนเองเมื่อเรารู้ความหมายของการวาดเส้นแล้ว ต่อไปจะเป็นประเภทของการวาดเส้น เรามาดูกันดีกว่าว่าประเภทของการวาดเส้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภท ประเภทของการวาดเส้นนะคะ จะประกอบด้วยสามหัวข้อใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง การวาดเส้นภาพหุ่นนิ่ง Still Life Drawing สอง การวาดเส้นภาพคน Human Drawing และ สาม การวาดเส้นภาพทิวทัศน์ Landscape นี่คือหัวข้อใหญ่ๆนะคะ ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ ซึ่งหัวข้อการวาดเส้นภาพทิวทัศน์เนี่ยจะเป็นหัวข้อหลักที่เราจะมาเรียนรู้กัน เราก็จะมาดูรายละเอียดกัน หนึ่ง การวาดเส้นภาพหุ่นนิ่ง หมายถึงการเขียนภาพวัตถุสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวในบริเวณจำกัด เช่น ภาพวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆภายในห้อง อย่างเช่นภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ หุ่นนิ่งจากวัตถุธรรมชาติก็คือ เช่น พวกผลไม้สิ่งของต่างๆที่เป็นจากธรรมชาติอะค่ะ หนึ่งจุดสอง หุ่นนิ่งจากวัตถุสิ่งของที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น หม้อไหจานอะไรพวกนี้ค่ะ ที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างสรรค์ขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง หุ่นนิ่งจากวัตถุธรรมชาติ จากตัวอย่างผลงานศิลปินที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะเห็นได้ว่าแม่แบบที่เขานำมาวาดเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของผลไม้ต่างๆที่เป็นวัตถุจากธรรมชาตินั่นเอง หนึ่งจุดสอง หุ่นนิ่งจากวัตถุสิ่งของที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น จากภาพตัวอย่างศิลปินที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ เราเนี่ยจะเห็นได้ว่าวัตถุสิ่งของในภาพส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสิ่งของที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น สอง การวาดเส้นภาพคน หมายถึงการเขียนภาพคนที่มีต้นแบบจากคนจริง และจากภาพถ่าย หรือจากจินตนาการ จะแบ่งเป็น สองจุดหนึ่ง การวาดเส้นคนเหมือนหรือ portrait หรือการเขียนภาพคนครึ่งตัวนั่นเอง สองจุดสอง การวาดเส้นคนเต็มตัว หรือเรียกว่า figure สองจุดหนึ่ง การวาดเส้นคนเหมือน portrait หรือการเขียนภาพคนครึ่งตัว จากตัวอย่างผลงานของศิลปินที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูกันในวันนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าศิลปินเนี่ยจะให้รายละเอียดในการสื่ออารมณ์ทางใบหน้าของผลงานค่ะ การวาดเส้นคนเต็มตัวหรือ figure นะคะ การวาดเส้นประเภทนี้จะเน้นไปในเรื่องของกระบวนท่าทางที่มนุษย์เนี่ยกำลังกระทำค่ะ จะไม่ได้เน้นในส่วนของใบหน้าเหมือนกับภาพ portrait ก่อนหน้านี้ สาม การวาดเส้นภาพทิวทัศน์ เป็นหัวข้อใหญ่ที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลย หมายถึงการเขียนภาพบริเวณภายนอกที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ต่างๆ ธรรมชาติรอบตัว ภูเขา ต้นไม้ ทะเล น้ำตก การเขียนภาพสภาพแวดล้อมต่างๆ จะแบ่งเป็นสามหัวข้อย่อยนะคะ คือ สามจุดหนึ่ง การวาดเส้นภาพทิวทัศน์บนบก สามจุดสอง การวาดเส้นภาพทิวทัศน์เมืองและสิ่งก่อสร้าง สามจุดสาม การวาดเส้นภาพทิวทัศน์ทะเล นี่นะคะก็คือตัวอย่างภาพทิวทัศน์บนบก หรือ landscape ที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่าง ซึ่งวันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการวาดภาพของ landscape ให้ดูค่ะ สามจุดสอง การวาดเส้นภาพทิวทัศน์เมืองและสิ่งก่อสร้างต่างๆ หรือเรียกว่า Cityscape จะเป็นภาพตัวอย่างที่คุณครูนำมาในวันนี้ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่า บรรยากาศในภาพส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของสิ่งก่อสร้างในเมืองนั่นเองค่ะ สามจุดสาม การวาดเส้นภาพทิวทัศน์ทะเล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Seascape จากภาพตัวอย่างของศิลปินที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกันในวันนี้ จะเห็นได้ว่าเป็นภาพของชายฝั่งทะเลค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับการวาดภาพทิวทัศน์ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนดีกว่า ข้อที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่าเป็นการวาดเส้นประเภทใด คุณครูจะให้เวลาทั้งหมด ห้า วิ ให้นักเรียนตอบให้ถูกนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลย เป็นการวาดเส้นภาพคน ข้อที่สอง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลย การวาดเส้นภาพทิวทัศน์ ข้อที่สาม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เป็นการวาดเส้นภาพหุ่นนิ่ง นักเรียนถูกกันไปทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปวาดภาพทิวทัศน์กัน เราจะต้องรู้ส่วนประกอบพื้นฐานในการวาดภาพทัศนียภาพกันก่อน ส่วนประกอบเนี่ยจะมีจุดสำคัญดังนี้ หนึ่ง เส้นระดับสายตา สอง เส้นพื้น สาม จุดรวมสายตา ภาพตัวอย่างที่ครูนำมานะคะ จะทำให้เราเนี่ยเห็นจุดต่างๆที่ต่างกันมากขึ้นค่ะ หนึ่ง เส้นระดับสายตาเป็นเส้นแนวนอนในระดับเดียวกับตาของผู้วาด เป็นเส้นแนวนอนราบ ซึ่งแบ่งพื้นที่ระหว่างพื้นดินหรือพื้นน้ำกับท้องฟ้าค่ะ สอง เส้นพื้น เป็นเส้นพื้นบนโลกที่วัตถุสิ่งของนั้นตั้งอยู่ จากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนักเรียนจะเห็นได้ว่าเส้นสีฟ้าๆเนี่ยคือตำแหน่งของเส้นพื้นบนโลกที่วัตถุตั้งอยู่นะคะ สาม จุดรวมสายตา เป็นจุดบนเส้นระดับสายตาหรือเส้นขอบฟ้าที่แนวเส้นแสดงความลึกของภาพลากไปบรรจบรวมกัน จุดสีแดงๆก็คือจุดรวมสายตาในภาพนะคะ หลังจากที่เรารู้ส่วนประกอบของการวาดภาพทิวทัศน์ไปแล้ว ต่อมาเราเนี่ยจะต้องกำหนดระยะของภาพให้ได้ด้วยนะคะ การวาดภาพทิวทัศน์สิ่งที่สำคัญคือจะต้องมีการกำหนดระยะของภาพ เพื่อให้ภาพเนี่ยดูมีมิติ ตื้น ลึก ใกล้ ไกล และสมจริง จึงมีการแบ่งระยะของภาพไว้ สาม ระยะ ได้แก่ หนึ่ง ระยะใกล้ สอง ระยะกลาง และ สาม ระยะไกล หนึ่ง ระยะใกล้ คือสิ่งต่างๆที่อยู่ต่อหน้าผู้วาด และอยู่ชิดขอบล่างของภาพ การให้ค่าน้ำหนักเส้นสีแสงเงา จึงควรชัดเจน เพื่อทำหน้าที่นำสายตาไปสู่จุดที่สนใจ หรือว่าจุดเด่นของภาพ สอง ระยะกลาง คือสิ่งที่แสดงมิติความลึกถัดจากระยะหน้า หรือระยะไกล การให้ค่าน้ำหนักของเส้นสีแสงเงาจะหม่นลงจะไม่เท่าระยะหน้า สาม ระยะไกล คือส่วนที่อยู่ไกลออกไปมาก และทำหน้าที่เป็นฉากหลัง ระยะนี้ผู้วาดเนี่ยจะวาดภาพที่ขนาดเนี่ยจะเล็ก เลือนราง ไม่ชัดเจน เช่น ทิวไม้ ภูเขา ที่มีน้ำหนักสีกลมกลืนไปกับบรรยากาศ โดยวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้ จะประกอบด้วย วัสดุและอุปกรณ์ในการวาดเส้นที่คุณครูใช้ในวันนี้จะประกอบด้วย หนึ่ง ดินสอ ดินสอคุณครูแนะนำให้นักเรียนใช้ดินสอที่มีความเข้มมากกว่า สอง บี ขึ้นไป จะทำให้ผลงานของเราเนี่ยมีการลงค่าน้ำหนักที่ง่ายขึ้นค่ะ สอง มีด กบเหลา หรือคัตเตอร์ เราจะนำมาใช้เหลาดินสอ สาม ยางลบ สี่ กระดาษ กระดาษที่คุณครูใช้ในวันนี้จะเป็นกระดาษร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ จะใช้ในด้านที่มีความเรียบ และ ห้า เทปนิโต้ ครูจะใช้เทปนิโต้ในการแปะขอบของกระดาษ เวลาที่เราลอกออกเนี่ย จะทำให้กระดาษชิ้นงานของเราเนี่ยมีกรอบที่สวยงามและเรียบร้อยมากขึ้น ก่อนที่คุณครูจะสาธิตวิธีการวาดภาพทิวทัศน์ เรามาดูงานในวันนี้กันก่อน คำสั่ง หนึ่ง ให้นักเรียนวาดภาพทิวทัศน์บริเวณที่ตนอาศัยอยู่ หรือบริเวณใกล้เคียง ลงบนกระดาษ เอ สี่ พร้อมแรงเงา เป็นงานชิ้นที่หนึ่ง สอง ถ่ายภาพตนเองขณะทำงาน ภาพผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ ภาพตนเองถ่ายคู่ผลงาน พร้อมเขียนบรรยายว่า ภาพทิวทัศน์ที่ไหน และใช้ทัศนธาตุใดบ้าง ลงในใบงานที่หนึ่ง เป็นงานชิ้นที่สอง ทางขวาจะเป็นตัวอย่างใบงานที่คุณครูได้ทำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูกันนะคะ ต่อมาจะเป็นวิดีโอสาธิตการวาดภาพทิวทัศน์ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
การวาดภาพทิวทัศน์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตวิธีการวาดภาพทิวทัศน์ ตอนนี้ครูอยู่ที่สวนสุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ครูจะมาสาธิตวิธีการวาดภาพในวันนี้นั่นเอง เราก็ไปดูกันเลย นี่ก็คือสถานที่ภาพทิวทัศน์ที่ครูจะมาสาธิตในวันนี้นะคะ ขั้นแรกเราต้องรู้จัก perspective ก่อน ซึ่งจะประกอบด้วย สาม ส่วนก็คือ หนึ่ง เส้นระดับสายตา เป็นเส้นแนวนอนในระดับเดียวกับตาของผู้วาด ซึ่งเป็นเส้นที่แบ่งระหว่างพื้นดินกับพื้นน้ำสอง
สอง
เส้นพื้น เป็นเส้นพื้นบนโลกที่วัตถุสิ่งของนั้นตั้งอยู่ สาม จุดรวมสายตา เป็นจุดบนเส้นระดับตาหรือเส้นขอบฟ้าที่แนวเส้นแสดงความลึกของภาพไปบรรจบรวมกัน เมื่อนำมารวมกันเราก็จะได้เส้น perspective ในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลงรายละเอียดกันเลย ต่อมาเราก็จะต้องรู้ถึงระยะของภาพ ซึ่งระยะของภาพจะประกอบด้วย สาม ส่วนก็คือ หนึ่ง ระยะใกล้ คือระยะที่สิ่งต่างๆอยู่ต่อหน้าผู้วาด การให้ค่าน้ำหนักเส้นสีแสงเงาจึงควรชัดเจน สอง ระยะกลาง คือสิ่งที่แสดงมิติความลึกถัดจากระยะหน้าหรือระยะใกล้ การให้ค่าน้ำหนักของเส้นสีแสงเงาเนี่ยจะหม่นลง จะไม่เท่าในระยะแรก สาม ระยะไกล คือส่วนที่อยู่ไกลออกไปมากและทำหน้าที่เป็นฉากหลัง มีสีกลมกลืนไปกับบรรยากาศ จากนั้นแรงเงาภาพเก็บรายละเอียดจนเราพึงพอใจ เราเนี่ยก็จะได้ภาพทิวทัศน์ดังนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็คือตัวอย่างของคุณครูนะคะ ทบทวนงานกันหน่อย อย่าลืมชิ้นงานที่คุณครูสั่งนะคะ นักเรียนจะต้องมีผลงานและก็ทำใบงานด้วย
คุณครูรอชมผลงานของนักเรียนทุกคนอยู่นะคะ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพกันด้วย วันนี้ครูขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ